ก็ วันนี้นะครับทาง สำนักงานอัยการสูงสุดมีเรื่องที่จะได้นำเรียนพี่น้องสื่อมวลชนเกี่ยวกับการพิจารณาสั่งสำนวนคดีสองเรื่องนะครับ เรื่องแรกนะครับเป็นผู้ต้องหา รายเดียวคือนายพริษฐ์หรือเพนกวินชีวารักษ์นะครับ ในข้อหาส่วนนี้เนี่ยตัวผู้ต้องหาถูกแจ้งข้อกล่าวหาในสำนวนนี้เนี่ยทั้งหมดสามข้อหาด้วยกันก็คือข้อหาตาม <coughs> ประทานโทษ <coughs> ข้อหาตาม ประมวลกฎหมายยามาตราหนึ่งร้อยสิบสองคือหมิ่นประมาทดูหมิ่นหรือแสดงความอาฆาตมาตร้ายพระมหากษัตริย์กับข้อหาที่สองก็คือกระทำให้ปรากฏแก่ประชาชนด้วยวาจา หนังสือหรือวิธีอื่นใดอันไม่ใช่การกระทำภายใต้ความมุ่งหมายของรัฐธรรมนูญก็คือมาตราหนึ่งหนึ่งหกนะครับส่วนข้อหาที่สามนั่นเป็นการจัดให้มีการชุมนุมในที่สาธารณะโดยฝ่าฝืนพระราชกำหนดที่ออกตามความมาตราเก้าแห่งพระราชกำหนดสถานการณ์ฉุกเฉินปีสองห้าสี่แปด ทั้งสาม ข้อหาที่กล่าวหานายพริษฐ์หรือเพนกวินชีวรักษ์นะครับสำนวนคดีนี้พนักงานอัยการสำนักงานอัยการพิเศษฝ่ายคดี เจ็ดคดีอาญาเจ็ดนะครับโดยท่าน นิพนธ์ทิพย์ไกรสอนนะคณะพนักงานอัยการของสำนักงานคดีพิเศษฝ่ายคดีอาญาเจ็ดก็ได้มีคำสั่งฟ้องนะครับนายพริษฐ์ ชีวรักษ์ในสามข้อหาตามที่ผมได้นำเรียนสื่อมวลชนนะครับ อีกสำนวนหนึ่งเป็นสำนวนที่กล่าวหาผู้ต้องหาทั้งหมดที่หลายคนนะครับแต่ในชั้นพิจารณาตรงนี้มีทั้งหมดสี่ท่านด้วยกันก็คือหนึ่งนายพริษฐ์หรือเพนกวินชีวรักษ์ รายที่สองคือนายอานนท์นำพารายที่สามก็คือนายปฏิวัติหรือหมอลำแบงค์สาหร่ายแย้มนะครับ รายผู้ต้องหาที่สี่คือนายสมยศพฤกษาเกษมสุขนะครับท่านสี่ท่านในสำนวนหลังเนี่ยนะครับมีการกล่าวหาผู้ต้องหาทั้งสี่ดังต่อไปนี้นะครับ ข้อหาที่หนึ่งก็คือเหมือนข้อหาแรกก็คือหนึ่งหนึ่งสอง ก็คือ หนึ่งหนึ่งหกนะครับแล้วก็ ร่วมกันมั่วสุมตั้งแต่ สิบคนขึ้นไปตามสองหนึ่งห้าปอญานะครับ จัดชุมนุมในที่สาธารณะฝ่าฝืนพรบการชุมนุม ข้อหาที่ห้าคือร่วมกันเป็นผู้จัดการชุมนุมฝ่าฝืนมาตราเก้านะครับแล้วข้อหาต่อไปคือกีดขวางทางสาธารณะข้อหาต่อไปคือร่วมกัน ตั้งยื่นแขวนสิ่งอื่นใดหรือกระทำการใดเป็นลักษณะกีดขวางการจราจรข้อหาที่เจ็ดคือกระทำการ ประทานโทษข้อหาที่แปดนะครับตั้งรางหรือวัตถุอันใดบนถนนเป็นการฝ่าฝืนกฎหมายข้อหาที่เก้าก็คือทำลายโบราณสถานหรือส่วนต่างๆของโบราณสถานและข้อหาที่สิบก็คือทำให้เสียทรัพย์และสุดท้ายคือร่วมกันโฆษณาโดยเครื่องขยายเสียงโดยไม่ได้รับอนุญาต ทั้งหมดสิบเอ็ดข้อหาในสำนวนหลังนะครับพนักงานอัยการ สำนักงานอัยการพิเศษฝ่ายคดีอาญาเจ็ดสั่งฟ้องผู้ต้องหาทั้งสี่คนทุกข้อกล่าวหาและก็ขอให้นับโทษต่อของผู้ต้องหาที่หนึ่งคือนายพริษฐ์หรือเพนกวินชีวรักษ์จากสำนวนนี้ต่อจากสำนวนก่อนที่ได้แถลงไปก่อนหน้า หลังจากที่ พนักงานอัยการมีคำสั่งอย่างที่ผมได้เรียนพี่น้องสื่อมวลชน วันนี้ทางผู้ต้องหาก็มีการยื่นหนังสือร้องขอความเป็นธรรมต่อพนักงานอัยการ ซึ่งทางคณะพนักงานอัยการได้ร่วมกันพิจารณาแต่เช้า แล้วก็มีคำสั่งว่าความเห็น คำพยานที่จะให้สอบพยานเพิ่มเติมไม่มีเปลี่ยนผลเปลี่ยนแปลงความเห็นและคำสั่งนะครับ เนื่องจากในสำนวนมีพยานหลักฐานทำนองเดียวกันเพียงพออยู่แล้ว ก็ไม่ดำเนินการตามหนังสือร้องขอความเป็นธรรมก็คือหลังจากแถลงนี้ก็ทางพนักงานอัยการก็คงจะนำผู้ต้องหาสี่ไปยื่นฟ้องต่อศาลอาญาต่อไป ก็นี่คือความคืบหน้าที่จะเรียนให้กับพี่น้องสื่อมวลชนทราบครับผมก็ประมาณนี้ครับ
ท่านอัยการ
ครับ
คือทางหนังสือในหนังสือขอความเป็นธรรมประเด็นหนึ่งที่เรา ได้เนาะประเด็นหนึ่งที่เราได้ระบุไปคือเรื่องของสภาพ สภาพของการบังคับใช้กฎหมายกับหรือว่าจะเป็นการละเมิดหลักสิทธิเสรีภาพทางการแสดงออกซึ่งได้รับการคุ้มครองตามกฎบัตรสากล ตามหลักการสิทธิมนุษยชนสากลซึ่งเป็นกฎหมายระหว่างประเทศอันนี้ทางเราได้ยื่นไปท่านได้พิจารณาว่าท่านไม่สนใจใช่ไหมฮะ
ประเด็นที่ทางทางท่านที่ถามเนี่ยนะครับ เรียนอย่างนี้นะฮะว่าในส่วนของงานโฆษกก็คือเอาผลของการวินิจฉัยสั่งของอัยการเนี่ยมานำเรียนสื่อมวลชน ส่วนการพิจารณาในเนื้อในนะครับสำนวนว่า ประเด็นที่ทางท่านถามเนี่ยเป็นประเด็นที่จะต้องวินิจฉัยให้หรือไม่แค่ไหนเพียงใดเนี่ยเป็นส่วนที่งานโฆษกไม่สามารถที่จะอธิบายตรงนั้นได้เพราะไม่ใช่คนรับผิดชอบสำนวนและประการสำคัญเราก็ไม่แน่ใจว่าสิ่งท่านพูดมันเป็นข้อต่อสู้ในชั้นศาลหรือไม่อย่างไรนะครับเอาเป็นว่าในส่วนที่ผมในงานโฆษกเรียนเรียนเรียนท่านอย่างนี้นะครับ ผมเป็นโฆษกก็คือเอาข้อเท็จจริงที่กระบวนการทำงานของอัยการมานำเรียนสื่อมวลชนนะครับส่วนกระบวนการเนื้อในการพิจารณา อย่างไงเนี่ยเป็นดุลพินิจของคณะอัยการผู้รับผิดชอบและพิจารณาสั่งสำนวนครับผม
ก็ก็คือเมื่อสักครู่นี้ท่านแถลงว่า ในเนื้อหาที่เราทำจดหมายไปเนี่ย ไม่ได้ส่งผลไม่ได้ส่งผลให้ต้องเปลี่ยนแปลงคำให้ต้องเปลี่ยนแปลงคำวิคำวินิจฉัยหรือเปลี่ยนแปลงความเห็นเนี่ยก็คือก็คือผมสรุปถูกไหม ว่าไอเหตุหนึ่งในเหตุผลที่เรายื่นไปก็คือเรื่องของหลักสิทธิเสรีภาพที่ได้รับการคุ้มครองตามมาตรฐานสากลเนี่ยเรื่องนี้ไม่เกี่ยวข้องกับการพิจารณาคดีอันนี้อันนี้ผมเข้าใจถูกไหมครับ
เรียน เรียนท่านอย่างนี้นะฮะเข้าใจว่าที่ท่านถามท่านเป็นเป็นเป็นผู้มีส่วนได้เสียโดยตรงในฐานะผู้ต้องหาเข้าใจนะครับแต่ประเด็นที่อย่างนี้นะครับเรียนเรียนย้ำกับทางทางท่านและก็พี่น้องสื่อมวลชนว่า รายละเอียดการวินิจฉัยหนังสือร้องขอความเป็นประการใดนั้นเป็นดุลพินิจของคณะทำงานในการพิจารณาก็เห็นภาพรวมของสำนวนทั้งหมด ผมเป็นโฆษกเนี่ยเอาผลของการวินิจฉัยสั่ง มาแถลงนะครับว่าพูดง่ายๆคือมาอธิบายขั้นตอนว่ากระบวนการหนึ่งสำนวนที่เข้ามาพนักงานอัยการได้มีการพิจารณามีความเห็นและคำสั่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วสองประเด็นหนังสือร้องขอความเป็นธรรมที่ทางท่านยื่นมาเนี่ยทางอัยการคณะทำงานพิจารณาให้แต่เห็นว่าไม่มีผลเปลี่ยนแปลงความเห็นคำสั่งก็ยังยืนยันคำสั่งฟ้องเดิมและประการที่สามก็คือจะนำตัวไปฟ้องมีเท่านี้ครับในคืองานโฆษกจะมีแถลงประมาณนี้ครับ
คือคือที่ท่านคือท่านต้องเข้าใจแบบนี้
ครับ
ที่ผมถามตรงนี้ผมไม่ได้ถามในฐานะผู้มีส่วนได้ส่วนเสียเพราะยังไงคดีเราก็ต้องสู้ แต่ที่ผมถามตรงนี้เพราะตรงนี้มันไม่ใช่คดีแค่ของผม มันคือคดีที่ส่งผลต่อหลักสิทธิต่อมาตรฐานของสิทธิเสรีภาพการใช้การแสดงความคิดเห็นของประชาชน ซึ่งมีผลต่อกระทบต่อประชาชนทั่วประเทศ อันนี้ท่านต้องเข้าใจอย่างนี้ก่อนท่านจะมาบอกว่าผมผมพูดเพราะผมมีส่วนได้ส่วนเสียเนี่ยไม่ถูกต้อง ประการที่สองท่านเป็นโฆษกอัยการผมไม่ทราบหรอกนะว่าว่าหน้าที่ตำแหน่งหน้าที่จากนอกนอกจากโฆษกแล้วท่านทำอะไรผมไม่รู้จักท่านต้องขออภัย
ครับ
แต่แต่ในฐานะที่ท่านเป็นโฆษกท่านจะต้องชี้แจงท่านต้องชี้แจงให้ประชาชนได้เห็น ว่ามาตรฐานบรรทัดฐานของการดำเนินงานขององค์กรอัยการของประเทศไทยเนี่ย มันเป็นยังไง เพราะว่าคดีนี้เนี่ยมันไม่ใช่ลักวิ่งชิงปล้นทั่วไป คดีนี้คือคดีการเมือง คดีนี้คือคดีที่จะเป็นบรรทัดฐานสืบต่อได้ว่าสรุปแล้วเกิดมาเป็นคนไทยเนี่ยมีสิทธิอะไรบ้าง มีเสรีภาพอะไรบ้าง เกิดเป็นคนไทยมีเสรีภาพในการแสดงออกหรือไม่ ดังนั้นองค์กรอัยการตรงนี้จึงมีดังนั้นคดีนี้จึงมีความสำคัญ องค์กรอัยการจึงจะต้องมีมีบทบาทมีมีบทบาทหน้าที่ในการออกมาแถลงแถลงให้ชัดเจน ว่าสรุปแล้วระบบระบบความยุติธรรมระบบกระบวนการยุติธรรมของประเทศไทยเนี่ย สามารถที่จะปกป้องสิทธิและเสรีภาพของประชาชนได้มากน้อยขนาดไหนถ้าท่านจะเป็นโฆษกที่ดีท่านจะต้องสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนได้
อ่าเรียนอย่างนี้
ว่าแนวทางนี้แนวทางขององค์กรอัยการนี้จะเป็นอย่างไร
ขออนุญาตเรียนอย่างนี้นะครับ ต้องขออนุญาต ไม่ไม่ใช่เป็นการชี้แจงในกระบวนการทำงานและข้อกฎหมายเพื่อจะได้เข้าใจถูกต้องครบถ้วน ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาเนี่ย นะครับมี หลักสันนิษฐานอยู่ข้อหนึ่งก็คือคนที่อัยการฟ้องทุกคนเนี่ยเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่ยังไม่ใช่คนผิดตราบใดยังไม่มีคำพิพากษาถึงที่สุดว่าเขาผิดนั่นประการที่หนึ่งนะครับ ประการที่สองก็คือว่า ให้อัยการพิจารณาสำนวนถ้าพยานหลักฐานพอฟ้องก็ให้ฟ้อง ทีนี้อัยการเขาพิจารณาแล้วพยานหลักฐานสำนวนมันพอฟ้อง แต่สิ่งที่ทางท่านพูดเมื่อสักครู่เนี่ยเข้าใจในประเด็นที่ท่านพูดนั่นคือประเด็นยังสามารถไปต่อสู้ในชั้นศาลได้ณเวลานี้อัยการเนี่ยนะครับ ใช้ดุลพินิจแล้วมันพอฟ้อง เมื่อพอฟ้องก็จะฟ้องไป นะครับฟ้องไปแล้วก็ยังอยู่ภายใต้บทสันนิษฐานว่าทุกคนไม่ใช่คนผิดตราบใดยังไม่มีคำพิพากษาถึงที่สุดว่าเขาผิดก็ยังมีกระบวนการต่อสู้นะครับกฎหมายเขียนไว้อย่างนี้เพราะฉะนั้นต้องเข้าใจกระบวนการทำงานของพนักงานอัยการและกฎหมายที่เขียนไว้นะครับในฐานะเป็นหน่วยบังคับใช้กฎหมายนะครับก็ก็ประมาณนี้ครับคิดว่าคงกระจ่างนะครับ
คือด้วยความเคารพด้วยความเคารพนะพยานสามปากที่เราขอให้ทางทางพนักงานอัยการสอบเพิ่มเนี่ย
ครับเชิญครับเชิญครับ ครับครับ
เป็นพยานที่จะเอามาพูดเกี่ยวกับสิทธิเสรีภาพของประชาชนนะครับผมเป็นพยานที่เขาจะต้องออกมาพูดว่าการใช้กฎหมายหนึ่งร้อยสิบสองเนี่ยมันขัดต่อหลักเสรีภาพหลักเสรีภาพหลักซึ่งเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานที่รับการคุ้มครองตามหลักสากลเนี่ยอย่างไร การที่ท่านเห็นว่าไม่ต้องสอบพยานตรงนี้ก็ฟ้องได้นั่นแสดงว่านั่นแสดงว่าท่านได้ท่านทางองค์กรอัยการละเลย ละเลยความสำคัญของการของการสร้างบรรทัดฐานการสร้างมาตรฐานรักษา รักษารักษาเสรีภาพของเอ่อของประชาชนอันนี้ผมก็เคารพในดุลยพินิจของท่านเรื่องคดีก็ว่ากันไปแต่ผมขอขอย้ำเตือนว่าการที่ท่านกล่าวอย่างนี้คือท่านกล่าวในดำเนินคดีลูกเดียวท่านไม่ได้เห็นความท่านไม่ได้เห็นความสำคัญของการรักษาไว้ทำรงไว้ซึ่งเสรีภาพในการแสดงออกเพราะถ้าท่านเห็นเพราะถ้าทางคณะทำงานรวมถึงองค์กร องค์กรอัยการองค์กรอัยการทั้งหมด เห็นความสำคัญของเสรีภาพในการแสดงออกท่านคงยินยอมให้บรรจุคำให้การของพยานทั้งสามปากที่เราจะขอเพิ่มนี้ไปในนั้นด้วยที่แสดงว่าท่านมีธง ท่านมีธงที่จะไม่สนใจประเด็นเหล่านี้อยู่แล้ว
ครับโอเคนะครับก็ประมาณนี้ยังไงเดี๋ยวก็กระบวนการขั้นตอนต่อไปก็เป็นอย่างที่ผมนำเรียนขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณครับ
ให้โลกได้จารึกว่าในองค์กรอัยการประเทศนี้ไม่สนใจสิทธิเสรีภาพของประชาชน